ไปยัง โอเค อ่ะ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชาลอตโรสมาสเตอร์ศรัญญาอุตตมานนท์ค่ะ ก็วันนี้มาเจอกันอีก โอ้ ดีใจมาก โอ้โห กองเชียร์เยอะเลยค่ะนะ วันนี้เมื่อเช้าเราเจอกันแล้วนะคะ สนุกสนานกันมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ วันนี้เราใช้สมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวากันเลย ว่ากันเมื่อกี้เราใช้ซีกขวาแล้วใช่ไหมตัวเลขมาเต็มเต็มเมื่อกี้บอกว่าคุณท่าน เอ็ม ซี นะคะ พักพิลาพรบอกบอกว่าอะไรนะ ใช้ชาตินี้แล้วตายแล้วไปเกิดใหม่ใช่ไหมคะแต่ยังไงก็ตามค่ะ วันนี้ชาตินี้ขอใช้แบบเยอะๆเต็มๆดีไหมดีอ่าค่ะนะคะทีนี้ค่ะหลายคนเลยที่วันนี้มาที่จิ๊ดเห็นน่ะคนใหม่ๆมาเยอะมากเลย ก็เลยอยากจะขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ เพื่อให้คนใหม่ๆเนี่ยได้รู้จักจี๊ดมากขึ้นนะคะ ก็ปกติแล้วอ่ะจี๊ดก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่คุณเอบอกบอกว่าความจนมันน่ากลัว จี๊ดก็กลัวเหมือนกันความจน ถึงแม้วันนี้จะมีเงินในกระเป๋าบ้างนะ แต่ก็ยังกลัวความจนค่ะนะเพราะเราไม่รู้เลยค่ะว่าหลุดจากช่วงเวลานี้ไปแล้วเนี่ยเราจะยังได้เงินอีกไหมนะคะเพราะจากธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันมีการล้มเหลวมาหลายๆที่เศรษฐกิจโลกตอนนี้ก็ย่ำแย่ไปหมดแล้วจริงไหมคะแล้วเราวันนี้ค่ะมานั่งเปิดโอกาสให้กับตัวเองใช่ไหมคะจีก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มาเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะแต่การเปิดโอกาสคือการเข้ามานั่งฟังเข้ามานั่งทดลองสินค้ามันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวค่ะจี๊ดเข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอใน โอ ดี เอส นี้ Success Academy เหมือนกันเพราะว่าการมาฟังครั้งนี้เมื่อกี้ตัวเลขเยอะมากจี๊ดเชื่อว่าครั้งเดียวอ่ะไม่มีทางจำได้หรอกสินค้าที่วันนี้จี๊ดจะพูดคือหัวใจของธุรกิจเช่นเดียวกันวันนี้เรามาฟังครั้งเดียวก็ไม่รู้เรื่องหรอกจริงไหมคะงั้นเราต้องมาเจอกันบ่อยๆใช่ไหมคะสัญญากันแล้วนะคะโอเคค่ะแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะจิ๊ดรบกวนถามนิดนึงค่ะวันนี้นะคะใครที่มีอายุต่ำกว่าสามสิบบ้างคะไม่ต้องบอกตัวเลขจริงโอ้ยหน้าออกเลยนะคะเนี่ยฝั่งเนี้ย <laughs> ใครที่อายุต่ำกว่าสี่สิบค่ะยกสูงๆเลยค่ะโอเคต่ำกว่าสี่สิบต่ำกว่าห้าสิบค่ะ มากกว่าห้าสิบ โอ้ เยอะมากนี่คือโอกาสของพวกเราแล้วค่ะที่ตัดสินใจเข้ามานั่งในที่นี้เพราะว่า ด้วยประวัติของจีนนะคะจีนมาทำธุรกิจ Atomy เนี่ยจากการใช้สินค้าบอกได้เลยค่ะนะคะแล้วก็เข้ามานั่งฟังต่อเนื่องต่อเนื่องนี้แหละค่ะจนวันหนึ่งอ่ะได้รับรู้ว่าอ๋อธุรกิจเครือข่ายที่คนแต่ละคนเนี่ยที่อยู่รอบข้างจีนเนี่ยเกลียดนักเกลียดหนา บอกว่าธุรกิจเครือข่ายมันมันมันไม่มีทางที่จะสำเร็จได้แน่นอนน่ะ แต่ว่าเรามาฟังค่ะฟังครั้งแรกก็ยังไม่เข้าใจแต่หวังจะมีรายได้ฟังครั้งที่สองก็ยังไม่เข้าใจดีแต่ก็ยังอยากจะมีรายได้นะคะก็เลยฟังมาเรื่อยๆจนวันนี้เข้าใจแล้วค่ะแล้วถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งบอกจิ๊ดว่าธุรกิจเครือข่ายไม่มีทางสำเร็จหรอกไม่มีทางได้เงินล้านหรอกจิ๊ดขอเถียงนะคะว่าวันนี้ได้แน่นอนค่ะแล้วหัวใจของธุรกิจเครือข่ายที่เมื่อกี้บอกแล้วนะคะคือเงินเพราะเราวันนี้มานั่งที่นี้คือเราต้องการรายได้นะคะแต่ แน่นอนค่ะเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือสินค้านั่นเองค่ะวันนี้นะคะจิ๊ดเชื่อว่าทุกคนอยากมีสุขภาพดีแล้วก็สวยดูดีนะคะดูหล่อใช่ไหมคะ เอาละค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสินค้าที่จะทำให้เราสวยขึ้นผิวหน้าดีขึ้นแล้วก็ สุขภาพดีด้วยรวยแล้วสุขภาพไม่ดีไม่เอานะคะเอาละค่ะชิ้นแรกเลยค่ะที่จี๊ดอยากจะมาแนะนำวันนี้นะคะก็คือ Absolute Cell Active Skin Care ของเรานั่นเองค่ะนะเมื่อเช้าได้ลองกันแล้วใช่ไหมคะฐานที่สี่เนาะโอเคค่ะ สินค้าชิ้นนี้ค่ะเป็นสินค้าที่จี๊ดประทับใจมากๆและจี๊ดเชื่อว่าหลายคนประทับใจเช่นเดียวกันนะคะก็คือสินค้าที่ไม่ใช่เพียงแค่ผลิตจากผลิตภัณฑ์หรือสารต่างๆที่ดีนะคะแต่เป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมระดับ เอ ไอ หรือระดับคอมพิวเตอร์เลยทีเดียวค่ะนะคะมาดูกันค่ะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือช่วยย้อนวัยให้กับเรานั่นเองค่ะดีไหมคะย้อนวัยให้กับเรา ดีนะคะอ่าทีนี้ค่ะวันนี้เราจะสวยแล้วก็รวยด้วยนะคะด้วย Absolute Cell Active Skin Care ของเรานั่นเองค่ะย้อนวัยคือ De-aging โดยปกติสินค้าทั่วๆไปเขาก็บอกว่าโอ้ของเขาก็ย้อนวัยของเขาก็ดีนะคะทำให้ผิวหน้าเต่งตึงใช่ไหมคะของเราดีกว่านะคะเราย้อนวัยไปถึง ห้าถึงสิบ ปีมากกว่านั้นอีกด้วยนะคะเอาละค่ะยุคของ De-aging นี่แหละค่ะเป็นยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะวันนี้ศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะเราล้ำหน้าไปอีก สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะนะคะเทคโนโลยีของ Atomy เองค่ะหลักๆเลยนะคะมีอยู่ทั้งหมดนะคะสี่เทคโนโลยีหลักๆในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของเราในทุกๆเซตนะคะแต่ Absolute Cell Active Skin Care มีเพิ่มมาอีก ส เทคโนโลยี ใครตอบได้คะ เงียบ <laughs> เห็นไหมคะ นี่เป็นการยืนยันแล้วค่ะว่ามาครั้งแรกก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมคะ งั้นมาบ่อยๆค่ะนะอ่าอันดับแรกเลยคือ material technology นั่นเองค่ะ material technology ก็คือ เป็นนวัตกรรมของสารบำรุงของ Atomy นะคะ อีกหนึ่งนวัตกรรมค่ะคือ deliver technology นั่นคือนวัตกรรมของการส่งต่อสารต่างๆที่ดีเข้าสู่ผิวได้อย่างตรงจุด ไปแก้ปัญหาให้กับผิวของเราได้อย่างตรงจุดนั่นเองค่ะนะคะ เอาละค่ะ งั้นจีจะเริ่มจากเทคโนโลยีพื้นฐานก่อนนะคะ มีทั้งหมด สี่ เทคโนโลยีเมื่อสักครู่บอกนะคะ ก็มีเทคโนโลยีของการทำบริสุทธิ์ขั้นสูงค่ะ ปกติแล้วชาเขียวค่ะ นะคะ เวลาที่เราทิ้งไว้นานๆ หรือเอามาเก็บเอาไว้เป็นเอ่อเป็นเอ่อเขาเรียก ชาเขียวแห้งใช่ไหมคะ เป็นใบอ่าเป็นใบชาเขียวแห้งนะคะ เวลาเอาเข้ามาสู่กระบวนการทั่วๆไปนะคะเขาจะได้สีของชาเขียวเนี่ยค่อนข้างเข้ม ดังนั้นเขาจึงใส่สารสกัดจากชาเขียวได้ไม่มากนะคะ เขาใส่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ Atomy ของเราใส่ได้ถึง ห้าร้อย เท่า เพราะเรามีเทคโนโลยีของการทำบริสุทธิ์ขั้นสูง นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะทำให้สารตัวนี้นะคะ ที่มีประสิทธิภาพแล้วมีความขาวใสได้มากกว่า ยี่ห้ออื่นๆ เราจึงใส่ได้มากกว่าเขาถึง ห้าร้อย เท่าเลยทีเดียว เลิศไหมคะ ห้าร้อย เท่านี้ไม่น้อยนะนะคะ ไม่ใช่แค่ สิบยี่สิบ เท่าค่ะนะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เทคโนโลยีที่สองคือ สมุนไพรสดค่ะนะเรารู้อยู่แล้วว่าการใช้สมุนไพรสดเป็นไงคะ เหมือนเรากินอาหารน่ะ ผักสดกับผักที่ที่ผ่านกระบวนการหรือแช่ตู้เย็นมานานๆเป็นยังไงคะ แตกต่างกันไหม แตกต่างเนาะผักสดนี้มันดีกว่าจริงไหมคะ กินแล้วมีประโยชน์กว่าสารอาหารครบดีเลยค่ะ Atomy เองก็ใช้นวัตกรรมนี้ค่ะ ก็คือการใช้เก็บ สมุนไพรสดเข้าสู่กระบวนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีระดับสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเทคโนโลยีที่สามค่ะ คือเทคโนโลยีของการหมักนั่นเองค่ะนะทำไมต้องหมักล่ะ อ่า เพราะว่าถ้าเราหมักเราจะได้สาร สารที่มีประสิทธิภาพที่มีโมเลกุลที่เล็กนะคะพอมีอนุภาคที่เล็กปุ๊บเนี่ยเป็นไงคะ เล็กแล้วซึมเข้าสู่ง่าย หรือใหญ่แล้วซึมเข้าสู่ง่ายคะ เล็กซึมเข้าสู่ง่ายนั่นเองค่ะ แล้วเทคโนโลยีที่สี่ค่ะนะคะก็คือ Nano Capsulation อ่าเป็นภาษาอังกฤษ งั้นจิ๊ดแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลย ก็เป็นแคปซูลเล็กๆเนี่ยนะคะนะคะที่มีขนาดเล็กมากๆ ถึงขนาด สามสิบสาม นาโนเมตรนะคะครีมทั่วไปค่ะ อยู่ที่ตกประมาณ สองร้อย นาโนเมตรค่ะ หน้าเรานะคะอยู่ที่ตกประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาโนเมตร นั่นหมายความว่าถ้าเป็น หนึ่งร้อย คือคนผิวแห้งรูขุมขนเล็กนะคะประมาณเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ คือคนที่ผิวมันรูขุมขนใหญ่อย่างจี๊ดเนี่ยค่ะนะคะหน้ามันรูขุมขนก็จะใหญ่กว่านะแต่เวลาทาครีมเข้าไป สองร้อย นาโนเมตรอะค่ะมันก็กองอยู่แค่ผิวหน้าของพวกเราจริงไหมคะ แต่ถ้าเป็น สามสิบสาม นาโนเมตรเป็นไงคะซึมลึกไหม ซึมลึกค่ะนะคะและเขาซึมไม่ใช่แค่ธรรมดานะคะเขามาในรูปแบบของถุงนะคะกลมๆที่กักเก็บสารอาหารดีๆ แล้วก็ส่งตรงเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างล้ำลึกสู่ผิวชั้นในของเราไม่ใช่แค่ผิวชั้นนอกค่ะนะคะอันนี้คือนาโนทีนี้อีกสองเทคโนโลยีที่สำคัญใน Absolute Cell Active Skincare ของเรานั่นเองนะคะก็คือ Material Technology ก็คือสารต่างๆที่เราเอามาใช้แล้วก็สารในการส่งต่อของสารนั่นเองค่ะมาดูกันค่ะ Material Technology ของเรามีอะไรบ้างนะคะมีทั้งหมดสี่ตัวค่ะตัวแรกเลยคือ อี จี เอฟ ค่ะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็โปรตีนจากพืชนั่นแหละค่ะนะ ทุกวันนี้เราชอบกันใช่ไหมคะ plant based เคยได้ยินกันใช่ไหม plant based อ่าตัวนี้ก็มาจากพืชนะคะเราก็เรียกว่า อี จี เอฟ คือเขาจะไปเสริมสร้างโปรตีนที่ผิวหน้าของเราขาดนะคะไปเติมเต็มให้กับผิวหน้าของเรานะคะต่อไปค่ะลูปินเพปไทด์ค่ะตัวลูปินเพปไทด์คือเป็นโปรตีนเช่นเดียวกันนะคะจากดอกลูปินแต่การทำงานของเขาไม่ใช่แค่ภายนอกการทำงานของเขาลงไปถึงชั้นลึกของผิวชั้นในของเราเราเรียกว่าผิวหนังแท้นะคะซึ่งผิวหนังแท้ของเราเนี่ยสังเกตไหมผิวเรายุบตัวลงมีริ้วรอยค่ะเป็นเพราะอะไรคะ สะพานผิวของเราหรือเราเรียกว่าอิลาสตินเนี่ยแหละค่ะมันขาดมันหย่อนคล้อยมันก็เลยทำให้ผิวหน้าของเราอะลงลึกลงไปนั่นเองก็เกิดริ้วรอยต่างๆนะคะฉะนั้นตัวลูพินเพปไทด์ก็จะไปช่วยเสริมสร้างสะพานผิวให้กับเรานะคะในผิวชั้นในค่ะนะต่อไปเป็นดอมินนะคะก็เป็นสารสกัดจากพืชนะคะที่เป็นไม้หัวที่อยู่ใต้ดินเขาจะเป็นสารที่ชะลอความเสื่อมของเซลล์ของเราเขาจะมีการพักตัวของเซลล์ของเราค่ะนะทาไปบนหน้าปุ๊บเป็นไงคะ เซลล์ของเราเหมือนหลับค่ะฉะนั้นก็เหมือนกับการหยุดวัยให้กับเรานั่นเองนะคะตัวสุดท้ายค่ะคือ สารสกัดนะคะจากต้นสนยักษ์ในป่าใหญ่ โอ้ นะป่าใหญ่อยู่ที่อเมริกาค่ะ ต้นสนนี้นะคะ เราเรียกว่าต้นสนซิโคยาซึ่งตัวนี้ต้นสนนี้ค่ะเขาจะมีอายุมากกว่ากี่ปีคะ อ่ามากกว่าหนึ่งร้อยปีเขาอยู่ได้ยังไงเป็นร้อยร้อยปีมันไม่ใช่แค่ร้อยเดียวนะมันหลายร้อยปีด้วย เขาอยู่ได้ยังไงอ่ะ เขามีระบบการป้องกันตัวเขาไม่ให้ตายได้ยังไงอ่ะนั่นแสดงว่าเขาต้องมีสารที่ดีค่ะนะเราสกัดสารนั้นแหละค่ะคือสารต้านอนุมูลอิสระจากต้นสนยักษ์ซิโคยานี้แหละค่ะเข้ามาสู่กระบวนการผลิตของ Atomy ทั้งหมดทั้งมวลสี่ตัวนี้เราเรียกว่า material technology นะคะเอาละค่ะเสร็จแล้วไม่พอค่ะนะคะเราใส่โค้ดให้เขาค่ะอ่าอันนี้ระดับ เอ ไอ แล้วนะคะเราใส่โค้ดให้เขาค่ะนะคะก็คือ สำหรับสี่ตัวนี้เราแบ่งออกเป็นสามโค้ดนะคะโค้ดตัวแรกคือ Cell Active Code เอาไหมนะคะตัวนี้เราได้ Trademark ด้วยนะคะใครเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ เอาไหมก็คือความเต่งตึงยืดหยุ่นค่ะนะโค้ดตัวที่สองคือ Brightening Code สว่าง แล้วก็ ดังๆค่ะ อ่าใครๆก็อยากสว่างกระจ่างใสใช่ไหมคะออร่าออกค่ะนะต่อไปค่ะ lifting code ค่ะ ช่วยในเรื่องของการยกกระชับนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีระดับ เอ ไอ ใส่โค้ดเข้าไปแล้วค่ะนะคะทีนี้พอเราได้โค้ดปุ๊บจะสังเกตว่าเวลาเมื่อกี้นี้ที่จีบอก deliver technology หมายความว่าเราสามารถสั่งตรงนะคะบำรุงผิวตรงเข้าไปแก้จุดบกพร่องของเราในแต่ละจุดเลยจริงไหมคะแล้วเขาทำได้ยังไงเรานึกถึงค่ะ ยาที่คุณหมอให้มาเนี่ยเขาเคลือบสารอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่า ligand นะคะเวลาที่เขาไปซ่อมไปไปรักษาตัวเราอะค่ะนะคะตรงจุดไหนอย่างเช่นว่าใครปวดหัวเขาก็ไปแก้ปวดหัวใครที่มีตับไม่ดีสมมุตินะคะตับตับพังอยู่นะยาก็จะเข้าไปที่ตับไปรักษาตับนั่นค่ะสารตัวนี้เราเรียกว่า ligand ค่ะนะคะ Atomy เองเราใช้สารตัวเดียวกับของ วงการแพทย์เลยทีเดียวสุดยอดไหมคะ ตั้งตั้งแต่ที่จิ๊ดได้ยินมายังไม่เคยยังไม่เคยเห็นใครใช้แบบนี้นะคะนี่แหละค่ะคือเหตุผลของการที่ว่าเราสามารถที่จะทาบำรุงผิวไปตำแหน่งใดก็ได้แต่เขาจะวิ่งเข้าไปรักษาในจุดที่เราบกพร่องนั่นเองค่ะนะคะโอเคต่อไปนะคะ อ่านี่คือการตอบรับของแต่ละคนค่ะนะคะที่หลังจากมีการใช้สี่สัปดาห์นะคะเขาจะมีผิวที่เนียนเรียบขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะผิวเปล่งประกายถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะผิวมีความยืดหยุ่น เก้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยผิวหน้าโดยรวมคือ แปดสิบหก ค่ะแล้วก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่าตัวเองเนี่ย หน้าผิวหน้าดีขึ้นในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะผิวหน้าดูดี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชีวิตชีวา เก้าสิบห้า สุขภาพผิวดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สุดท้ายคือผิวมีความชุ่มชื้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จีเชื่อว่าถ้าเราใช้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวเลขพวกนี้เพิ่มขึ้นเกินร้อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อ่าค่ะนะคะงั้นวันนี้ค่ะนะคะเราเป็นพรีเซนเตอร์ เราอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์จริงไหมคะ เขาขายของได้เราก็ขายของได้ค่ะเราเขาเขาขายของเราแนะนำค่ะนะคะแนะนำจิ๊เชื่อว่าถ้าเกิดสมมุตินะคะว่าเราใช้จริงๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เมื่อสักครู่นี้จิ๊ดบอกแน่นอนค่ะเราขายได้มากกว่าดาราอีก เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคนที่รู้จักเราอะค่ะรอบข้างของเราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราจริงไหมคะ อ่าฉะนั้นพอเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาต้องมีการเอ๊ะ ใช่ไหมคะว่าทำไมหน้าเธอถึงเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเรากล้าที่จะบอกให้เขาใช้ได้ค่ะนะคะเราเป็นพรีเซนเตอร์เองได้งั้นแล้วราคาค่ะนะคะราคาสมาชิกอยู่ที่ หกพัน บาทมีกี่ชิ้นคะ ว้าวเมื่อเช้านี้เล่นเกมโดนคำถามนี้กันใช่ไหมคะ อ่านั่นแหละค่ะก็ได้รางวัลกันไปเยอะแยะแล้วใช่ไหมคะหกชิ้นนี้แหละค่ะหนึ่งแสน พี วี ค่ะนะคะมากเลยนะคะโอเคค่ะเมื่อกี้นี้ที่จี๊ดบอกไปแล้วว่าความสวยจากภายนอกคราวนี้จากภายในค่ะนะคะเราต้องดูแลรักษาสุขภาพเรา ให้แข็งแรงเพื่อที่จะรอรับเงินล้านเพื่อที่จะมีอะไรนะอายุยืนที่จะใช้เงินใช่ไหมคะยังไม่ส่งต่อให้ลูกให้หลานค่ะขอใช้ก่อน <laughs> นะคะเอาละค่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความสวยจากภายในด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่แค่สวยภายในสุขภาพก็ด้วยนะคะสำหรับเจลลี่ฟรุตนี้นะคะก็คือ Pomegranate Mixed Fruit Jelly นั่นเองค่ะนะคะตัวนี้เพื่อความสวยสุขภาพดีเพื่อผู้หญิงแต่ขณะเดียวกันผู้ชายก็รับประทานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ Atomy เองถ้าไม่ดีสุดๆไม่ทำนะคะฉะนั้นแล้วเวลาที่ใครมาถามว่าทำธุรกิจเครือข่ายสินค้าไม่ดี เถียงได้ บอกได้ว่าไม่ใช่ Atomy นะคะเอาละค่ะตัวนี้ค่ะเป็น พอมิกาเนตนะคะที่ได้มาจากตุรกีค่ะที่เมืองอันทันยานั่นเองค่ะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่นะคะในแถบเมดิเตอร์เรเนียนที่เหมาะค่ะกับการเพาะปลูกให้ได้ทับทิมที่มีคุณภาพ ระดับเลิศเลิศ นะคะมีสีแดงสดสวยฉ่ำวาวเลยทีเดียวใครเคยเห็นไหมคะ เวลาเราแกะออกมาเนี่ยโอ้โหสีแดงเป็นทับทิมจริงๆนะคะถ้าเอาไปทำแหวนได้ก็ดีสิ <laughs> นะคะเอาละค่ะการผลิตของ Atomy นะคะทั้งหมดเนี่ยค่ะถึงสามสิบขั้นตอนแล้วมีการจดสิทธิบัตรด้วยของเราไม่ใช่เพียงแค่ผลิตธรรมดานะคะการผลิตของเรากระบวนการผลิตสามสิบขั้นตอนนี้เราจดสิทธิบัตรด้วยค่ะนะคะแล้วก็ถึงจะได้กรดอะเลจิกที่เข้มข้นนั่นเองค่ะนะคะเอากระบวนการผลิตคร่าวๆนะคะก็คือเราได้ผลทับทิมจากประเทศตุรกีแล้วนะคะแล้วก็เอาเข้ามาปอกเปลือกนึกภาพไปด้วยนะคะตอนที่ท่านประธานบอกว่าถ้ากินแล้วฉ่ำน้ำลายไหลใช่ไหม <laughs> อันนี้นะคะเรานึกภาพไปด้วยนะคะอ่าโอเคแล้วก็คั้นออกนะเอาน้ำออกมาค่ะแล้วทำการฆ่าเชื้อค่ะนะคะแล้วก็แปรรูปด้วยเอนไซม์นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กรองแล้วก็สกัดนะคะออกมาให้เข้มข้น พูดแล้วน้ำลายไหลเลยอะ <laughs> นะยังไม่ถึงสุดท้ายเลยแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะแต่ขออนุญาตกลืนน้ำลายก่อน อ้าวโอเค กลืนน้ำลายกันไหม <laughs> นะคะให้นึกถึงภาพทับทิมนะคะโอเคค่ะนะอันนี้ค่ะจากกระบวนการทั้งสามสิบขั้นตอนนี้ค่ะเราก็เลยได้ ทับทิมที่มีความเข้มข้นสูงแต่ไม่ใช่แค่นั้นเราได้กรดอะเลจิกที่สูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะกรดอะเลจิกดียังไงนะคะจริงๆแล้วก็คือได้มาจากเเขาเป็นสารโพลีฟีนอลนะคะที่จริงๆแล้วก็มีอยู่ในพืชผักนั่นแหละนะคะแล้วก็ตัวอะเลจิกเนี่ยก็จะมีอยู่ในองุ่นทับทิมสตรอเบอรี่แล้วก็ถั่วลิสงชาเขียวนะคะอ่าทีนี้เนี่ยมีมากในทับทิมนะคะทับทิมของ Atomy นั่นเองค่ะนะเราผ่านกระบวนการแปรรูปอย่าลืมนะคะว่าเมื่อกี้บอกยังไงคะอ่านะคะโดยการใช้เอนไซม์ค่ะนะ เราก็เลยได้กรดอะเลจิกที่เข้มข้นที่เคยเข้าไปดูนะกรดอะเลจิกที่เข้มข้นเนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไปก็มีขายจริงไหมยี่ห้อไหนๆก็มีขายทับทิมน้ำทับทิมนะแต่ผลปรากฏว่าพอเข้าไปเช็คแล้วเขาไม่ได้มีการแปรรูปด้วยเอนไซม์ฉะนั้นเขาก็แค่คั้นนะคะ กรองฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เอามาขายให้กับเราไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือหรือดีเลยนะของเราเด่นกว่าค่ะนะฉะนั้นเรามาดูกันตัวเลขตัวนี้ค่ะในขนาดที่สามสิบกรัมนะคะเท่าหนึ่งซองเท่ากับสิบห้ากรัมสองซองที่เราแนะนำให้กินต่อวันคือสองซองสำหรับคนที่เป็นวัยหมดประจำเดือนที่เมื่อกี้ที่จีให้ยกมือขึ้นนั่นแหละค่ะนะคะกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะใครควรจะกินสองซองใครควรจะกินแค่หนึ่งซองอะไรประมาณนี้นะคะค่ะสามสิบกรัมนี้นะคะเทียบเท่ากับน้ำทับทิมนะคะสามสิบกรัมคูณยี่สิบหกเท่าค่ะนะคะคูณออกมาแล้วค่ะบวกลบอยู่ที่ตกประมาณแปดร้อยกรัมนั่นเองแปดร้อยกรัมเท่ากับเกือบหนึ่งกิโล ทับทิมที่เอามาคั้นเป็นน้ำเนี่ยเกือบหนึ่งกิโลโอ้โห ถ้าเราจะต้องมานั่งแกะเนาะขอโทษคุณผู้หญิงที่บ้านค่ะคุณผู้หญิงคะ <laughs> ให้ดิฉันคุณคุณแม่บ้านแกะให้ไหมคะเพราะถ้าเกิดคุณแกะนี่กว่าจะหนึ่งกิโลนี้คงไม่ได้กินง่ายๆทั้งวันจริงไหมหรือถ้าให้แกะออกไปข้างนอกเป็นไงอดกินอยู่ในกล่องแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะแต่เราต้องกินทุกวันเพราะอะไรคะเพราะเราอยากสวยสุขภาพดี Atomy ทำให้ค่ะนะคะสองซองต่อวันสำหรับผู้ที่เป็นวัยหมดประจำเดือนนั่นเองนะคะก็คือเข้าสู่วัยทองเลยค่ะนะคะ อาการมันก็จะออกมาเยอะแยะมากมายนะคะฉะนั้นแล้วเรากินแบบนี้ง่ายกว่าและจิ๊ดไปทดลองเทียบมาแล้วนะคะ จิ๊ดลองคำนวณแล้วของใครถูกกว่า <laughs> ใช่เลยค่ะของเราถูกกว่าพอไปนั่งดู search ดูเฮ้ย อันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นเฮ้ยของเราถูกกว่าไม่กินได้ยังไงของ Atomy จริงไหมคะเป็นการยืนยันเลยค่ะอ่ะจิท้าให้ไปลองคำนวณเลยเปิด Google ดูว่าใครขายทับทิมนะคะแล้วเอามาหารกันเลยค่ะว่าใครถูกกว่ากันของเราถูกกว่าค่ะนะคะเออที่เคยเจออันหนึ่งสองร้อยห้าสิบไม่ได้ผ่านกระบวนการแบบเราด้วยนะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคาเท่าไหร่หรือเปล่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เห็นไหมคะแพงกว่าเราค่ะนะคะเอาละทีนี้มาดูค่ะว่า ผลจากการทดสอบนะคะว่า ของเรานะคะหลังจากที่กินเข้าไปแล้วประมาณสี่สัปดาห์ผลออกมาเป็นยังไงบ้างผิวหน้านะคะดูชุ่มชื้นขึ้นผิวชั้นในก็ดูชุ่มชื้นขึ้นด้วยโอ้โหเปล่งประกายระวิบระวับเลยใช่ไหมคะเอาล่ะแต่ขณะเดียวกันไม่ใช่แค่นั้นน่ะขนาดเซลล์ผิวที่ตายแล้วยังดูชุ่มชื้นขึ้นเลยใช่ไหมอ้าวปกติเซลล์ผิวที่ตายนี่เป็นไงฮะจับแล้วโอ้แห้งกร้านต้องรีบขัดมันออกอ่านะคะอันนี้ก็ยังชุ่มชื้นขึ้นเลยแสดงว่าเขาช่วยเราได้จริงๆนะคะแล้วก็มาดูค่าดัชนีค่ะหลังจากที่คนเป็นวัยทองกิน เป็นไงคะ รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตตัวเองดีขึ้น ดีขึ้นเพราะว่าอาการต่างๆมันลดลงนะคะผิวสดใสเปล่งประกายก็ทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีนั่นเองไอ้ที่ร้อนร้อนหนาวหนาวเอ่ยหงุดหงิดเอ่ยก็ลดลงนะคะแล้วอาการวัยทองก็ลดลงด้วยต่างๆพวกนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ Atomy เองทำให้ เราได้สะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเรากินได้ทุกที่ทุกเวลาจริงไหมคะ อ่าถ้าถ้าสมมุติเราเอาเป็นหลายคนเลยบอกโอ๊ยก็กินทับทิมเหมือนกันนี่ แต่ว่ากินแบบไหนเป็นเม็ดเม็ดน่ะนั่งแกะแกะใส่ใส่กล่องจะออกไปข้างนอกหยิบทั้งกล่องเอาทั้งมือจับโอ้โหเป็นไงคะ อ่าลำบากชีวิตลำบากค่ะให้คนที่บ้านลำบากด้วยต้องคนที่บ้านต้องแกะให้เราใช่ไหมคะอ่านะคะเรามาเป็นแบบซองๆแบบนี้เลิศเลยใช่ไหมคะกินง่ายค่ะนะ แล้วก็ผิวดีด้วยค่ะนะคะที่จิ๊ดเน้นนะคะอีกอันหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกเนาะถ้าสุขภาพเราไม่ดีให้รวยแค่ไหนก็ไม่ได้มีความสุขแต่ถ้าสุขภาพดีแล้วแถมรวยด้วย Atomy เป็นไงคะ เลิศค่ะเลิศค่ะใช่ไหมคะเอาล่ะฉะนั้นวัยทองของเราเราห้ามไม่ได้อะวัยมันมันลดลงไปแล้วอะค่ะนะคะวัยสาววัยสวยมันค่อยๆลดลงไปแต่เราฟื้นฟูเขาได้ด้วย ทับทิมนั่นเองค่ะนะฮอร์โมนของเราจะหมดไปเรื่อยๆค่ะนะโดยเฉพาะจะค่อยๆลดลงจากสามสิบ สามสิบห้าลดลงเรื่อยๆจนหมดสมบูรณ์แบบฉะนั้นแล้วจึงแนะนำว่าไม่ต้องรอให้หมดประจำเดือนก่อนแล้วค่อยรับประทานนะคะที่เมื่อสักครู่นี้ให้ยกเนี่ยมีนัยยะว่าคุณไปซื้อก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าสู่วัยทองนะคะเพราะมันจะช่วยทำให้คุณสดชื่นสดใสเปล่งประกายแล้วก็ดึงค่ะดึงให้คุณมีฮอร์โมนนะคะจากธรรมชาติจากทับทิมเนี่ยได้ยาวนานฉะนั้นคุณก็จะเหี่ยวช้าลงสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชายก็รับประทานได้นะคะเรื่องนี้เอาจริงๆนะคะคุณคุณผู้ชายรับประทานได้นะคะแล้วก็เพราะว่าคนเราเนี่ยค่ะประกอบด้วยฮอร์โมนเพศหญิงและเพศชายอยู่ในตัวเรา ผู้ชายก็มีฮอร์โมนเพศหญิงและเพศชายเหมือนกันนะคะแต่เขาจะมีเพศชายมากกว่าของเราก็จะมีเพศหญิงมากกว่านะคะจึงแนะนำให้คนที่จะต้องรับประทานคือคนที่เข้าสู่วัยทองเต็มรูปแบบคนที่กำลังเข้าสู่วัยทองคนที่ยังไม่เข้าสู่วัยทองคนที่เจอภาวะอากาศที่แห้งนะคะแล้วก็เขาเรียกอยู่ในห้องแอร์นะคะหรือคนที่ออกกำลังกายเสียเหงื่อนะคะก็ทำให้ผิวแห้งใช่ไหมคะคนที่มีความเครียดก็แห้งสรุปแล้วเป็นไงคะ สรุปแล้วทุกคนต้องกินนั่นเองค่ะนะคะกินแล้ว พี วี ขึ้นนะคะจี้อยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะนะคะจี้ขอย้ำเลยว่า สิ่งที่จิ๊ดตัดสินใจในการที่จิ๊ดทำ Atomy นะคะก็คืออยากให้ทุกคนได้รับรายได้เหมือนกันเพราะการบริโภคของเราและการบริโภคของทุกๆคนนะคะคือรายได้ของเรานะวันนี้ค่ะเรามีโอกาสเข้ามานั่งฟังแล้วนะคะจิ๊ดอยากให้ทุกคนมองว่า Atomy เองไม่ใช่เครือข่ายที่เหมือนเครือข่ายทั่วๆไปนะคะเหมือนกับที่จิ๊ด ได้เรียนรู้มาตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีแล้วรู้เลยว่านี่คือเครือข่ายที่เป็นของจริง แล้วเป็นเครือข่ายที่จะทำให้เราได้รับรายได้จริงๆนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนลำบากใจเพราะว่าสินค้าเขาดีสุดๆจริงๆนะคะงั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ หัวใจของธุรกิจเครือข่ายนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ